สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องมิวทำอะไรค่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะมิวก็อยู่ที่เมืองกิฟเฟนนั่นเองนะวันนี้จะลงไป test ธนูนั่นเอง ก็วันนี้จะมาทำคลิปหรือว่าคอนเทนต์ที่ทุกคน รอคอยนะคะธนูอะไรเหมาะสำหรับอาชีพ hunter นะคะหรือว่าอาชีพนักธนูนั่นเองวันนี้ที่จะมา test ก็จะมีตัว Hunter Bow นะคะ Hunter Bow ธรรมดาเลยเนาะซื้อได้ตามร้านขายที่พายอนหรือว่าทั่วๆไปเนาะ ไม่ตีบวกไม่ได้เจาะรูนะคะ Hunter Bow แล้วก็จะมีตัว Hunter Bow บวก7นะคะนี่ คือตีขึ้นบวก7เลยแต่ไม่ได้เจาะรูใส่การ์ดนะคะแล้วก็จะมี Hunter Bow เจาะรูใส่การ์ด Archer นะคะ Archer Skeleton แบบ <laughs> เพิ่มโจมตีระยะไกล 10% นะคะตัวนี้คือตีบวก5นะคะ อันนี้คือต้องไปเจาะรูเองนะคะ ก็สามารถไปดู stream ที่น้องมิวเจาะรูได้ว่า ยากหรือว่าง่ายแค่ไหนนะคะลองไปดูได้แต่เราจะลอง test ดูนะว่า แบบไหนมันแรงกว่ากันแล้ว damage มันต่างกันเยอะไหมหรือว่า อะไรยังไงเนาะนอกจาก Hunter Bow มิวก็ยังจะมา test ตัวธนูกั๊กคุงนะคะ ก็จะมีกั๊กคุง1รูนะคะกั๊กคุง1รูใส่ Archer Skeleton เหมือนเดิม แต่ตีบวก5นะคะกั๊กคุงตัวเนี้ยก็คือสามารถซื้อได้ที่ร้านเหมือนกัน แล้วก็ตีบวก5อันนี้ก็สามารถตีกันได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้กั๊กคุง2รูนะคะกั๊กคุง2รูเนี่ย สามารถทำได้ยังไงก็คือเอากั๊กคุงรูเดียวเนี่ยไปเจาะรูเพิ่มนะคะ ก็จะได้มา2รูหรือเปิดหากั๊กคุง2รูจากกล่องโอบูบ็อกนั่นเองก็มีสิทธิ์ได้ตัวธนูนี้เป็นกั๊กคุง2รูอันนี้มิวก็ใส่เป็นการ์ดเหมือนกันเนาะ2 Archer Skeleton นะคะ ก็จะเอา2อันนี้มาเทียบกับตัว Hunter Bow แล้วก็เทียบกันเองด้วยว่า อันไหน damage มันแรงกว่ากันแล้วก็ damage ต่างกันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีอีกธนูหนึ่งนะคะที่เพิ่งเข้ามาก็คือตัวนี้ Arbalest นะคะตัวนี้ถ้าขายในร้าน NPC ทั่วไปเนี่ยจะมีแค่รูเดียวนะ ถ้าจะมี2รูเนี่ยต้อง drop จากตัวมอนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็คือ Lady Archer นะคะ Lady Archer ที่ในการ์ดเฮม มีโอกาส drop อยู่ 0.0 กว่าๆนะคะก็คือ ไปล่ากันได้นะ ก็จะมี drop เป็นธนู Arbalest อยู่ มิวก็ จัดมา dex บวก2นะคะบวก5ตีขึ้นบวก5เนาะใส่เป็น2 S นั่นเอง ก็เดี๋ยวจะลองมา test ดูเนาะว่าถ้าพวก Hunter Bow บวก5เนาะ กับ Arbalest บวก5แล้วก็ Gakkung บวก5อันไหนจะ แรงกว่ากันแล้วก็ damage ต่างกันเท่าไหร่นะคะ เป็นข้อมูลให้คนที่เล่น Hunter ไปลองตัดสินใจในการเลือกซื้อกันดูเนาะ โอเค พร้อมแล้วเราก็ไปได้เลยค่ะ โอเคนะคะ map ที่มิวจะมา test วันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ map แม่มดนั่นเองนะ ก็จะมาดูว่า ตัวแม่มดเนี่ยจะได้รับ damage ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ตัวธนูที่มิวใช้ของที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะเป็น Asgard Blaze นะคะ ประมาณนี้เนาะ มีตัวนี้ นะคะเสื้อไทยนะคะใส่ลูก ปากตัวนี้ มัฟก็จะเป็นมัฟตัวนี้ใส่ Whisper นะ แล้วก็จะมีเป็น รองเท้าใส่หมาดำ นะคะ มีเป็นตัวนี้ ประดับ Nimble นะคะ แล้วก็จะมีตัวสัตว์เลี้ยงด้วยเนาะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้เพิ่ม SD นิดนึงนะคะ ประมาณไม่กี่เปอร์ไม่เยอะมาก ก็ใส่เอา SD นิดหน่อย นะคะ แล้วก็มีประดับใส่ซีรอมเพิ่มเด็ก2ข้างนะคะ รองเท้าเพิ่มอันนี้เนาะ นี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ประดับ โอเค let's go นะคะ ก็เดี๋ยวกด อันนี้คือ อันนี้ของมิวนะ status นะคะ ก็เดี๋ยวกดยาเร่ง นะ กดอาหารเอจิด้วยนะ ปึ๊บ กด improve นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะพอละ กดเด้งเลือดด้วยนะ กดเพิ่ม SD โอเค เพิ่มสตอ โอเคค่ะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะ ลองไป test ดูนะคะ ใช้เป็นธนูเงินเนาะ อันแรกเลยนะ คือจะใช้เป็น Hunter Bow แบบไม่บวกดูก่อนละกันนะ Hunter Bow แบบไม่บวก ดูว่า damage จะเป็นยังไงเนาะ แบบนี้คนค่อนข้างเยอะหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหา ที่ที่แบบ มันไม่ค่อยเยอะ เอ้ย คนไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่ตัวแม่มดนะ นะคะ อันนี้คือ ยิงเนาะ ยิงธรรมดา damage ก็ประมาณนี้เนาะ Hunter Bow ประมาณนี้นะคะ 500 นะ กรุบ 500 ประมาณ 500 เนาะ นี่ damage ก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวลอง Hunter Bow แบบเบิ้ลดูนะ นี่นะคะ ก็จะเบิ้ลประมาณ 2,000 เนาะ ประมาณนี้เนาะ เบิ้ล 1,900 2,000 ตามที่เห็นเลยนะคะ น่าจะพอเห็น damage แล้วเนาะ สำหรับตัว Hunter Bow ไม่บวกนะคะ มานี้เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเป็น Hunter Bow บวก7กันบ้างนะ มาดู Hunter Bow บวก7กันบ้าง ดู Hunter Bow บวก7มานี้นะคะ Hunter Bow บวก7ประมาณนี้ โอเคเนาะ Hunter Bow บวก7เวลายิงธรรมดาเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดู damage ตอนเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวจะยิงให้ดูอีกรอบ เดี๋ยวเบิ้ลให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูนะ อุ้ยเยอะเลย เยอะเลยเยอะเลย นี่เบิ้ลให้ดูนะ คือ damage เบิ้ลของตัว Hunter Bow บวก7นะคะ เห็นไหมชัดเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูอีกทีนะ โอ้ย นี่ตรงนี้ ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ น่าจะเห็นกันบ้างแล้วเนาะ โอเค อันนี้คือ Hunter Bow บวก7นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว Hunter Bow นะ นี่ Hunter Bow บวก7นี้เดี๋ยวเรามาดู Hunter Bow บวก5นะคะ ใส่การ์ด AS นะ Archer Skeleton เนาะ รายการ โอเค นะคะ นี่คือ damage ธรรมดานะ บวก5นะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ map นี้ก็ถือเป็น map ยอดฮิตนะ map แม่มดนะคะ เป็นฆ่าได้ง่ายแล้วก็ EXP ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ของ drop ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ น่ารักน่าใช้ โอเค นี่คือ damage เบิ้ลนะคะ นี่ damage เบิ้ล ก็ถือว่าโอเคนะ damage เบิ้ล โอเคค่ะ เรา test Hunter Bow ทั้ง3อันไปแล้วเนาะ โอเคค่ะ ก็ Hunter Bow เท่าที่ test ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวมิวทำตารางให้ดูเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา test เป็นตัว gakkung บ้างนะคะ gakkung เริ่มที่ gakkung บวก5นะคะ gakkung บวก5 1รูนะคะ ใส่การ์ดเนาะ ดูว่า damage เป็นไง เดี๋ยวหาเหยื่อก่อนแม่มด โอเค map ยอดฮิตมากกด test เดี๋ยวก่อน damage นะคะ gakkung นี่นะคะ โอเค นี่นะคะ damage นี่คือ damage ยิงธรรมดาเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือ damage เบิ้ลนะคะ ประมาณนี้เวลาเบิ้ล damage เบิ้ลนะ โอเค มี damage ตอนเบิ้ล โอเค น่าจะพอเห็น damage แล้วเนาะ gakkung 1รูตอนเบิ้ลนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะเป็น gakkung บวก5เหมือนกันนะ แต่เป็น2รูบ้างนะคะ 2รูใส่2ใบเนาะ เดี๋ยวมาดูว่า damage จะเป็นยังไง นี่คือ damage ยิงธรรมดานะคะ gakkung 2รู มันไปไหนหมดแล้ว ตอนนี้เยอะ โอเค คือ damage ยิงธรรมดานะ คือ damage ยิงธรรมดา
何？
เอ้า อะไรวะ เกมเฉย ใส ไม่ดุไม่ว่านี่ไม่ดีขึ้นเลย คนแบบนี้ โอเค นี่คือ <laughs> damage ยิงปกตินะคะ damage จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ นี่คือ damage ตอนเบิ้ลนะคะ นี่อันนี้คือ damage ตอนเบิ้ล เดี๋ยวหาตัว อยู่ตัวเดียวก่อน นี่นะคะเบิ้ล ยิงไหม โอเคเขาอยู่เฉย นี่นะ ปึ๊บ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  โอเคประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวมิวเบิ้ลให้ดู เดี๋ยวหามุมก่อน คือมันจะได้แบบเบิ้ลไม่โดนตัวอื่น ประมาณนี้ อันนี้คือเบิ้ลนะคะ ถ้าคง2รูเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะเห็น damage แล้วเนาะ ของกักคุง2รูเนาะ โอเค ทีนี้จะมาดูธนูตัวสุดท้ายนะคะ คือตัว Arbalest นะคะ Arbalest 2รูบวก5 โอเค พร้อมแล้วก็ let's go นะ โอเค นี่นะคะ damage ยิงธรรมดาเนาะ โอเค โอเค สักตัวขอยิงธรรมดาอีกสักตัวหนึ่ง มาแล้วแม่มด แม่มดสูญพันธุ์แล้วนะคะ ที่นี่นี่คือแบบ ฆ่าล้างเหี้ยนเลย คือเดี๋ยวนะ คือไม่เอาตัวอื่นได้ไหมอะรำคาญมากเลย แบบมาเลียเนี่ย คือมิว โอ้โห ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วยิงไปก่อนแล้วกัน เอ้ย คือมอนตัวอื่นเยอะเกินอ่ะจะดู แต่ก็พอเห็นอยู่นะ นี่ๆๆยิงธรรมดานะ นี่คือ damage ยิงแม่มดนะคะ damage ยิงแม่มดเนาะ ต้องวิ่งหมด กดยาอันนี้เลือดแบบเด้งเลือด ให้ดูเบิ้ล นี่คือเบิ้ลนะคะ อ๋อ ยิ่งเดินมอนยิ่งเยอะ โอเค อันนี้คือ damage ตอนเบิ้ลเนาะ ก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่า damage ตอนยิงธรรมดากับตอนเบิ้ล เป็นยังไงนะ เอาไป ตัดสินใจกันดูได้นะโอเค ก็เดี๋ยว มิวสรุปตารางให้ดูเลยกันเนาะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นสรุปของธนูที่น้องมิว test ในวันนี้นะคะ ก็จะมีตัว Hunter Bow รูกับ gakkung บวก5 2รูที่ damage แรงที่สุดแล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ แทบไม่ต่างกันเลยเนาะ รองลงมาจากธนู2ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Arbalest นะคะ2รูนั่นเอง ก็ถัดจาก Arbalest ก็จะเป็น Hunter Bow บวก7นะคะ แล้วก็ gakkung บวก5 1รูนะคะ ก็จะเห็นว่าตัว Hunter Bow บวก7กับ ตัว gakkung บวก5 1รูเนี่ย damage ก็แทบไม่ต่างกันเหมือนกัน นะคะ ประมาณนี้ก็ลองเทียบดูเนาะว่าถ้าเราใช้ตัว Hunter Bow ไม่บวกเลยกับตัวที่ บวกขึ้นมา damage มันต่างกันเท่าไหร่แล้วถ้าซื้อแบบที่มีรูแล้วก็ตีบวก damage ต่างกันเท่าไหร่นะคะ สำหรับมิวถ้าต่างกันสัก100เนี่ยก็ถือว่า โอเคนะเพราะว่า เลือดมอนอ่ะมันไม่ค่อยเยอะนะคะดังนั้น damage มันต่างกันนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับในเซิร์ฟคลาสสิกนี้เนาะ ในส่วนตัวมิวอ่ะมิวน่าจะเลือกใช้เป็นตัว gakkung +5 2รูนะคะ ถึงมันจะไม่ได้แรงที่สุดนะ แต่คือมันก็มีข้อดีคือสามารถใส่ได้ตั้งแต่อาชีพนักธนูนะคะ โจรก็ใส่ได้นะคะ แถมมันใส่การ์ดได้2ใบ เราสามารถ mix การ์ดได้ โอเคไหม ใส่เป็นการ์ด2ใบสลับกันก็ได้ ยังไงก็ขอฝากข้อมูลตัวนี้เนาะ เอาไว้ให้ทุกคนพิจารณานะคะ คือมันอาจจะไม่ได้บอกว่าแบบธนูไหนแรงที่สุด เพราะว่า อาจจะต้องขึ้นอยู่กับการอัพ status การใส่ของสวมใส่ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ยังไงก็เป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งให้ทุกคนลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ยังไงผิดถูกยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ถูกใจเป็นกำลังใจให้น้องมิวด้วยนะ กดติดตามจะได้มีคลิปหรือว่ามี stream อะไรอีกจะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้น้องมิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าน้องมิวจะมาทำอะไร วันนี้น้องมิวขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ